ผู้ชมค่ะอย่างที่เห็นไปแล้วว่าเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะคะ มาเป็นคู่ดูโอ
อืม
ลูกทุ่งเสียงดี และตอนนี้เขาเปิดเพลงใหม่ชื่อรักพิศวาสเพราะมากอยู่กับเราตรงนี้แล้วน้องเปาเปาวลีและน้องกานต์
ครับ
ทศนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นโอ้ยคุณแม่มือใหม่
เนอะคุณแม่
ยินดีด้วยขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยเนาะอายุครรภ์เท่าไหร่แล้วคะนี่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้ 6 เดือนแล้วค่ะ
โอ
6 เดือนแล้วแล้วเป็นลูกสาว
้
ลูกสาวค่ะ มีชื่อแล้วด้วย
มีชื่อแล้วใครเป็น
บอกได้ไหม
บอกได้เลยค่ะ ชื่อน้องแสนดี
ค่ะ แสนดีน่ารักใครตั้ง
แสนดี
พี่เอิร์ธตั้งอ่ะ
เอาคุณลูกเอาคุณพ่อตั้ง
พ่อตั้ง
ตอนแรกนึกว่าปักกิ๊กจะตั้ง
พ่อตั้งอีกชื่อหนึ่ง
ฮะ
พ่อพยายามแบบยัดเยียดมาก
นั่นคือ
พ่ออยากได้ชื่ออะไรอ่ะพ่อปักกิ๊กอยากได้ชื่ออะไร
พ่ออยากให้ชื่ออะไรนะอบอ้อมหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
เอา
อ๋อจะได้
น้องโอบน้อง
เผื่อ
เพราะว่าอะไรสามี
โอบ
เอิร์ธไง
ไงลูกชื่อเอิร์ธ
เอิร์ธน้องโอบ
ใช่
น้องเอาเป็นว่าน้องแสนดี
ใช่ค่ะ
ท้องแรกนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะมันเปลี่ยนแปลงทุกๆวันค่ะ แล้วก็แต่ละช่วงอายุครรภ์นี้คือแบบว่ามันก็เป็นอะไรที่พิเศษมหัศจรรย์มากๆอย่างตอนนี้
ครับ
จริง
ก็เริ่มที่จะแบบดิ้นตลอดเวลา
ดิ้น
อ่า
ร้องเพลงไปมีอะไรดิ้นอยู่ในท้องอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
เขาเต้นไปด้วยหรือเปล่า
<laughs> หนูคิด
นะ
เฮ้ย
ว่า
ไม่แน่นะออกมาไม่ร้องอูแวนะ
ออกมาร้องว่า
อูแว อย่างนี้เลยใส่คีย์ได้เลย
เพี้ยนเพี้ยนงี้เลยเหรอแม่
โอ๊ย
เนี่ย
นักร้องประจำเดือน
การเธอเป็นนักร้องประจำเดือน ลูกเขาไม่น่าเพี้ยน
โอเค
และล่าสุดบอกว่าพาเพลงใหม่ที่ร้องกับการ
ค่ะ
ครับ
ไปร้องให้แม่ผึ้ง พุ่มพวงด้วย
ใช่ค่ะ ก็เป็นการร้องให้แม่ฟัง เอาฤกษ์เอาชัยแหละค่ะไปมีโอกาสแบบว่างพร้อมๆกันด้วยค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะ
อันนี้นี่
เปิดเพลงนี้ปล่อยเพลงนี้
อ่า
เอ อ
อันนี้คือเป็นธรรมเนียมของน้องเปาเปาวลีอยู่แล้วไหม
หนูอ่ะมีความรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เรามีผลงานหรือว่ามีเพลงใหม่ๆค่ะอยากไปร้องให้แม่ฟัง
ครับ
มันจะได้รับพลังงานได้กำลังใจกลับมาด้วย
อืม
จ้ะกับเพลงนี้กานเป็นคนแต่งด้วย
ครับผมเขียนให้กับพี่เปาอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับ
เพลงนี้รักพิศวาสเพราะว่า
จากพ่อเนื้อทองเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ได้โจทย์จากพี่เปามาพี่เปาบอกว่าอยากได้ความรักที่เป็นความรักอมตะ
ใช่ค่ะ
อ่า
คล้ายๆเพลงรักเธอทุกพศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ค่ะ
เราก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วก็เขียนออกเป็นเพลงนี้
อ แล้วบรรยากาศวันนั้นที่ไปร้องให้แม่ผึ้งฟังเป็นยังไงบ้างน้องการ
ก็หวังจะถูกหวยแหละครับแต่ว่าแม่ไม่ให้
ฮะแล้วเป็นไงนะ
ใช่
เดี๋ยวชอบความตรงของ
ไม่ให้งาน
เออ
เธอ
เออจะ
<laughs> ไม่ให้อย่างอื่นไม่ให้งาน
เออไม่ให้งานไม่
อ่
อะไร
ให้งาน
อ๋อแม่ให้เป็นงาน
อย่างงี้ ใช่
ใช่ไม่ให้
า
แทน
เป็นงาน
มั่นคงกว่า
เออ
แม่ให้ยอด
เดี๋ยว
เราต้องช่วยแก้เลยนะ
วิว
ใช่
ทำไมเธอไม่ติด
เออ
เมื่อกี้ถามบรรยากาศไม่ใช่เหรอ
เออก็ถามบรรยากาศเพราะว่าจะไปออกหวยเพราะผมล้วงไปหลายเลขมากกับพี่เปาอ่ะไม่ออกสักตัว
อ๋อเพราะว่าใช่ไหมที่
หลายเลขจัด
เออ
ตรงนู้นจะมีเป็นลูกปิงปองหรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช
ใช่ครับมีลูกปิงปองให้เสี่ยงโชคกัน
่ค่ะ
ต้องตามแม่บอกต้องตาม
อ๋อ
อ๋อไม่บอกต้องตามนะ
สู้ต่อไป
ที่จุ่มได้คือเลขอะไรบอกกันบ้างดิ
พี่เปาได้เท่าไหร่ 35
กลัวเลขเคลื่อนป่ะ
35กับ
อุ้ย
02 20
35กับ 02จับคู่กันได้02ครับพี่เปา
ใช่
อุ้ย
อ๋
จับเดี๋ยวๆได้35
เอาแล้วงวดที่แล้ว
อ
ใช่
31หรืองวดต่อไป
งวดที่แล้วพี่เพชรจับมาได้31ด้วย
ได้
อ้าว
ตรงๆเลยสิ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ตรงกับอายุแม่ผึ้งแล้วก็
ใช่
ค่ะ
เมื่อวันที่ครบรอบ
ครับ
รำลึกแม่ผึ้งอะค่ะก็มีคนแบบถูกเยอะ
ค่ะ
อืม
มาก
ใช่
เอาละว่างวันไหนอะ
อะไรนะครับ
ไปด้วยกันไปด้วยได้ปะ
ได้ครับได้
ว่างเสมอ
แม่จะไปทุกวัดเลยนะตั้งแต่ผมมา
แต่ยังไม่ไปสักวันเดี๋ยวยังไม่ได้ไปสักวันเลยเนาะ กับเพลงนี้ก็คือตั้งใจอยากให้เป็นเพลงรัก
ครับ
อมตะ
อืม
อีกเพลงหนึ่ง
ครับ
แล้ว MV ก็มีการแบบอุ้ยสวยมากเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มีการแบบเปลี่ยนหลายชุดเหมือนกันนะเปา
หลายชุดอยู่ค่ะ แล้วตอนนี้นี่ก็ชุดเดียวกับชุดนี้แล้วน้อง
นี่
อ่า
ก็ในท้องก็5 เดือนอยู่
อ๋อตอนนั้นน่ะเหรอ
อ๋อ่
<laughs> ใช
อุ้ย
มิติใหม่แม่
มิติใหม่จริง
ดีเนาะ น้องแสนดีออกมาก็คือแบบว่าเฮ้ยหนูได้อยู่ใน MV ของคุณแม่
หนูได้เล่น MV
ใช
เอ่น่ารัก
ไม่แล้วการช่วยดูแลเปายังไงบ้างคะเพราะว่าทำงานด้วยกันแล้วแบบ
ครับ
เออ
เขาเป็นคุณแม่
ก็คอยพยุงเขาครับ
อ๋อจริงเหรอ
แต่
เป็นไม้พยุง
ใช่แต่พี่เปาเขาจะไม่ชอบให้พยุง
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะเป็นคนแบบว่าเดินได้พี่เดินได้ไม่
อ๋
อ่
ต้องห่วงเดินได้เขา
อ
า
แบบว่า
เราก็อยากแบบดูแลเนาะ
ใช่เขาแบบว่าเขาจะแบบ
คล่องแคล่ว
อ่ะก็คนท้องไม่ได้คนป่วย
คล่องแคล่ว
เออ
เขาจะบอกอย่างเงี้ยเขาจะแบบแข็งแกร่งตลอดเวลา
แต่เราระวังไง
ใช่แต่เราระวังไงกลัวหลานจะเป็นอะไรไป
กับการแต่งเพลงนี้ยากไหมที่เราจะแบบเป็นความรักแบบ
ครับ
อืมอืม
โอ้ถามว่ายากไหมก็ยากพอสมควรครับแต่เราด้วยความที่สไตล์เรามันก็จะเป็นเกี่ยวกับวรรณคดีอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมีการเข้าไปศึกษาข้อมูลเราได้หยิบกลอนของสุนทรภู่ตอนหนึ่งมาเป็นกลอนเกี้ยวนางละเวง
ว้าว
อ๋อ
ใช่มา ผสมผสานในเนื้อเรื่องของความรักอมตะ
อุ๊ยอยาก
ประมาณนี้
เพราะมาก
ฟังแล้วว่า
ครับ
ครับ
วันนี้ร้องให้ฟังสดๆเลยนะ
ฟังใน YouTube ได้ครับ
ได้
เอ้ย
อะ
อ๋อมาร้อง
แต่ขอฟังวันนี้ก่อนได้ไหมคะ
ฟังตอนสดนี่
ถือไมค์ขนาด
การ
อ๋อได้เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
นี้
อ่ะแม่อยากทำอะไรไหม
เลย
อย่าทำร้ายแขกรับเชิญเราต้องใจเย็นๆ
ไม่ใช่ว่าทำนองมาดึงแล้วก็ฮะแล้วกลับบ้านนะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาใหม่
เราให้ฟังทั้งเพลงนะ
ได้ครับ
ได้ได้ค่ะ
จะผูกดวงวาสนาทุกชาติไปดังภูมิราชยพกาปทุมทองจะขอติดขอตามเป็นคู่สองรักพิศวาสให้ฉันได้คู่ครอง เธอทุกชาติไป หากวันนี้ฟ้าชี้ชะตาผู้ใดต้องตายก่อน จะขออ้อนวอนให้คนคนนั้นเป็นฉัน ได้ไหม ต้องขาดใจตายถ้าไม่มีเธอ เพราะเธอคือลมหายใจก็อยู่ข้างเธอจนวันสุดท้าย จะตายจากกัน จะไม่สัญญา แต่จะทำให้เห็น ว่าคนคนนี้สามารถจะเป็นให้เธอได้ทุก อย่างแม้ฟ้าเปลี่ยนสีวันพรุ่งแต่ใจฉันไม่เปลี่ยนตามจะเป็นคนเดิมให้เธอทุกอย่างจนวัน สุดท้าย แม้นเกิดใต้ฟ้า สุธาทานจะขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลาแม้นตัวเธอเป็นดังเช่นทาราฉันคือมัจฉาที่เคียงครอง จะผูกดวงวาสนาทุกชาติไป ดังภูมิราชัยพกาปทุมทองจะขอติดขอตามเป็นคู่สองรักพิศวาสให้ฉันได้คู่ครองเธอทุกชาติไป
ไม่ต้องมีคำสัญญาใดๆจะผูกหัวใจของเราเป็นสองได้อยู่แนบนอนนิทราจะวาสนาหรือพรหมลิขิตที่เนรมิตให้เราได้มาก็ถือเป็นบุญหนักหนา ที่ได้รัก เธอ แม้นเกิดใต้ฟ้าสุธาทานจะขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลาเป็นตัวเธอเป็นดังเช่นทาราฉันคือมัจฉาที่เคียงครอง จะผูกดวงวาสนาทุกชาติไปดังภูมิราเชยพระกาปทุมทองจะขอติดขอตามเป็นคู่สองรักพิศวาสให้ฉันได้คู่ครอง เธอทุกชาติไป
ตื่นเต้น
หูเครื่องทอง
ตื่นเต้น
skill
skill หูเครื่องทอง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเพราะมากอ่ะ แล้วหวานมากเลยอ่ะ อุ้ยดีจังเลยอ่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เพิ่งปล่อยไปนะคะก็แฟนๆชอบกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็หลายๆคนเอาไปเล่น TikTok ไง
ใช่ใช่
หารูปครอบครัวหารูปคู่รักอะไรมาลงน่ารักน่ารัก
ตอนนี้แสนวิวแล้วนะครับ100,000 วิวแตกแล้วนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ก็คิดว่าไปเรื่อยๆเลยล่ะ
ใช่ครับ
ทะลุล้านวิวแน่นอน
สาธุครับ
เป็นเพลงรักอมตะอีกเพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะเอาให้ฝากเพลงรักพิศวาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะรักพิศวาสนะคะก็ ตอนนี้ก็ปล่อยแล้วทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะเข้าไปฟังกันได้
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็เข้าไปฟังทุกแพลตฟอร์มเลย เอาไปเล่น TikTok เอาไป ใส่รูปคู่รักอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมแท็กพวกเรามาด้วยนะคะ
ครับ
จ้าการล่ะ
ใช่ครับ ครับก็ฝากด้วยครับรักพิศวาสเพลงนี้มีโอกาสร้องคู่กับพี่เปาครั้งแรกนะครับเพลงนี้เป็นความหมายดีๆมอบให้กับความรักไม่ใช่ว่าแค่หนุ่มสาวนะค่รับเป็นความรักของครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะครับแสดงความรักผ่านบทเพลงเพลงนี้ได้ครับรักพิศวาสครับ
อืม ใช ค่ะ ค่ะเอาแล้วเดือนหน้าการจะเอาเพลงอะไรมาร้องให้เราฟังอีกคะ
วันนี้ผมปล่อยเพลงใหม่แล้วครับเดี๋ยวที่หน้าผมมาครับ
เฮ้ย
จริงจริง
ฉันถามเล่นๆ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะไม่ใช่ประจำเดือนแล้วนะประจำสัปดาห์
ฮะ ครับ ครับ
ต้องมารอบวัน
นางบอก
ผม
ว่าพี่เปาครับเดี๋ยวเวลานี้เดี๋ยวพี่เปาช่วยเตือนด้วยนะเพราะว่าผมจะปล่อยเพลงใหม่
ครับ ครับ ผมจะลงโปรโมทเพลงเมื่อกี้ตอน 11:59 น.ครับยมราช
จริงป่ะ
วัดพืชอุดมใช่ครับ
เอ้า
เฮ้ย
ปล่อยไปแล้วครับ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ยแสดงว่าไปแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องมาอีกอะสิ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวล็อกคิวเลย
โอเคอาทิตย์หน้าเจอกันทัศนะใหม่
ครับ
แต่ว่ารักพิศวาสอย่าลืมไปดูวนไปเพราะมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณน้องปอปาวลีและน้องการด้วยขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ